บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งในความเมตตาและผู้ทรงยิ่งในความกรุณาปราณีเสมอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน
Hello ladies and gentlemen, my name is Anami Matimu.
อิสมีรุจิรามูมิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัสเซียหมัดหมด พวกเรากลุ่มต้นกล้าแห่งความดีเป็นตัวแทนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ชอบรักษาความสะอาด มีความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความพอเพียง มาจากโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง คุณธรรมเป็นสื่อนำถึงความก้าวหน้า จริยธรรมเป็นสื่อนำถึงความสุขสันต์ คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี พื้นที่สะอาดช่วยกวาดช่วยถู พวกเราเฝ้าดูร่วมด้วยช่วยกัน รีบลงมือพลันช่วยกันทันที ทำเขตพื้นที่สามัคคีร่วมใจสะอาดเร็วไวพลังใจเต็มที่ เพื่อเป็นเด็กดีสีสปเอ่ย
สิ่งแวดล้อมที่ดีในโรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นของการอยากเรียนรู้ แต่เราพบปัญหาคือนักเรียนขาดความรับผิดชอบในการทำเขตพื้นที่เล่นและมาสายทำให้โรงเรียนไม่สะอาดมีขยะ
จึงได้จัดทำโครงงานที่เชื่อมโยงกับหลักธรรมคำสอนของศาสนาอิสลาม และบรมและพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและยั่งยืน และส่งเสริมให้นักเรียนรักษาความสะอาดเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของตนเอง
พวกเราจึงได้จัดโครงงานที่เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของการทำเขตพื้นที่ รับผิดชอบโดยใช้ชื่อโครงงานสามัคคีสะอาดดีสี่สป
วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนเกิดความสามัคคีมีวินัยและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความพอเพียง สอง เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการดูแลรักษาพื้นที่ส่วนรวม สาม เพื่อให้โรงเรียนมีพื้นที่สะอาดน่าอยู่
เป้าหมายคือนักเรียนโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ทำเวรเล่นมาสาย
เราจึงรณรงค์ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ สามัคคี ความมีวินัย และเห็นความสำคัญ และเห็นความสำคัญการดูแลรักษาพื้นที่ส่วนรวม ทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่
เป้าหมายในการทำโครงงานครั้งนี้ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ในระดับดีขึ้นไป เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความพอเพียงในระดับดีมากขึ้นไป ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ ผลการรายงานเขตพื้นที่รับผิดชอบประจำวันบริเวณโรงเรียนไม่มีขยะสะอาดน่าอยู่
หลักธรรมคำสอนศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว อัตตุฮูรุชัตรุลอีมาน ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา
และที่สำคัญเรายึดหลักคำสอนในหลวงรัชกาลที่ เก้า การทำงานและให้ผลสำเร็จแน่นอนและสมบูรณ์ตามเป้าหมายนั้น จะต้องให้ความจะต้องใช้ความรู้ความสามารถพร้อมทั้งคุณสมบัติที่สำคัญสำคัญในตัวบุคคลหลายประการ ทั้งความตั้งใจที่มั่นคง ความคิดสร้างสรรค์ ความอุตสาหะพยายาม ความรับผิดชอบตลอดจนความสุจริต เป็นนเป็นธรรมนำมาปฏิบัติโดยตลอด วิธีการดำเนินงานของเรา หนึ่ง. จัดตั้งสภานักเรียนแกนนำคุณธรรม สอง. พูดคุยถึงปัญหาที่พบและเลือกหัวข้อปัญหาที่ต้องการแก้ไข สาม. วางแผนการทำงานและตั้งชื่อโครงงาน สี่. ประชาสัมพันธ์กิจกรรมสามัคคีสะอาดดีสีสปให้ทราบหน้าแถว ห้า. ดำเนินกิจดำเนินกิจกรรมสามัคคีสะอาดดีสีสปช่วงที่หนึ่ง หก. ประชุมเพื่อทบทวนการทำงานช่วงที่หนึ่ง เจ็ด. ดำเนินกิจกรรมสามัคคีสะอาดดีสีสปช่วงที่สอง แปด. ประเมินผลงานตามโครงงาน เก้า. ประชุมปรึกษาหารือสรุปการทำงานและรายงานผล สิบ. จะทำสื่อเสนอโครงงาน
กิจกรรมในโครงงานที่ภาคภูมิใจ กิจกรรมสามัคคีสะอาดดีสีสปสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสามัคคีให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองในการทำเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ตรวจเขตพื้นที่รับผิดชอบ และรายงานทุกเช้าหน้าเสาธงโดยแบ่งเป็นสามระดับคือ สะอาดดีมาก สะอาดพอใช้ และปรับปรุง หากหมู่ไหนได้ปรับปรุงจะต้องมาทำในเวลาพักกลางวันทำให้ไม่มีหมู่ไหนอยากได้ปรับปรุง สอง ในแต่ละเดือนแกนนำจะทำการสรุปผลและประกาศผลพื้นที่รับผิดชอบ ยอดเยี่ยมประจำเดือน และมีรางวัลให้พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมทำให้หมู่คณะเกิดความภาคภูมิใจ อยากทำต่อไป
ผลการทำงานโครงงานในครั้งนี้ นักเรียนมีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ ความสามัคคีในคณะหมู่ เห็นความสำคัญของการดูแลรักษาพื้นที่ส่วนรวม ทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่
แผนการดำเนินงานในอนาคตและขอข้อเสนอแนะ หนึ่ง. สร้างจิตสำนึกในการรับผิดชอบทำความสะอาดเขตพื้นที่ให้กับนักเรียนรุ่นต่อๆไป สอง. สร้างขวัญและกำลังใจให้ตัวแทนสภานักเรียนรุ่นน้องรุ่นน้องในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่อไป
พวกเรากลุ่มต้นกล้าแห่งความดีจากโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ